เบิ่งช่างพี่น้อง กำลังเฮ็ดเฮือนให้หมู มุงหลังคากำลังสิแล้ว บ่ได้อยู่ดีก็คนเพิ่นแต่นั่นหมู โครงเหล็กหมด แต่สิรอดหรือสิร่วงเด้อพี่น้องเด้อ ธุรกิจ ธุรกิจ โครงการเลี้ยงหมู ให้เป็นห้องนอนได้เด้นี่แหม ทำบ้านให้หมู แต่ก็มีห้องว่างๆ อยู่หลายห้องอยู่ทางนั้น เฮ็ดเสริม เฮ็ดเสริม ทำเสริม เฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านให้น้องหมูพี่น้อง เฮ็ดคอกหมู เฮ็ดคอกหมู แสงดาวพาไปเบิ่งอันนี้ <coughs> โอ้ย ปลาซิวคือบ่อนหยาบๆ อยู่แท้ เอาอันสะดุ้งมาใส่แหน่ เป็นหยังคือบ่อนหยาบๆ อยู่ ปลาซิวแหมคือหลายแท้ จะหวานสิติดบ่นี่แม่ยายม่วน เบิ่งแหน่ เป็นหยังปลาซิวแหม ใส่ตุ่มมันแสะถืกบ่ดิ ป๊าด มันช่องสาบลาบอยู่แหม แต่สะออน เออ มุมนั่นก็หลายว่ะ เอาสะดุ้งมายก <coughs> อันนี้ก็สิได้ปรับปรุงใหม่ จะได้ปรับปรุงใหม่ คอกหมูค่ะ คอกหมู แต่กี้แต่ก่อนก็เลี้ยงหมูเนาะ ธุรกิจ เทพื้นใหม่ๆ เอาแนวมาเลี้ยงก็ดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นปลาเป็นฮวกไปซั่นล่ะ พื้นมันอยากบ่ดีแล้ว พื้นอยากทรุด อันนั้นสิได้ปรับปรุงใหม่อยู่ค่ะ เบิ่งก่อนธุรกิจสิไปจั่งใด จะไปยังไงมายังไงธุรกิจ คอกเก่า แต่ปีกายปีก่อนพี่น้อง อันนั้นกำลังมุงหลังคา มุงหลังคา อันนี้คอกเก่า ได้ซ่อมแซมใหม่ ทำใหม่ อันนี้ก็ลังอาหารพี่น้อง ลังอาหารนี่ก็บ่ถูกเด้อพี่น้อง แปรพันพู้นเด้นี่ ลังอาหารเนี่ย คอกน้ำ คอกน้ำ คอกน้ำติดกับผนังปูน คอกเก่าพี่น้อง คอกเก่า มันบ่มีพื้นที่เนาะ มันแคบ ถ้าบ่ถมที่ขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถมที่ขึ้นอีก เฮ็ดเป็นฟาร์มน้อยๆ เบิ่งธุรกิจมันสิเป็นใด ธุรกิจเลี้ยงหมู เลี้ยงแม่พันธุ์ เลี้ยงแม่พันธุ์หรือสิเลี้ยงหมูขุนก็บ่จัก แล้วบ่ก่อน เสียงเพิ่นยิงสังกะสี คอก ไปทางพู้นมันคอกหมูป่าค่ะ หมูป่ายังอยู่สองสามโต หมูป่า มีแต่คอกที่ว่างเปล่า ต้องหาหมูมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อันนั้นจักหน่อย ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ